หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหยุดอะไร ไอ้วอก มึงเอาเวลางานไปบ้วนปากทั้งหมดสิบวินาทีกูจะฟ้องคุณเจษชี่
โอ้ยคุณเจสซี่เขาไม่คิดเล็กคิดน้อยเหมือนมึงหรอก
อ้าวมึงยังคุยเล่นกับกูอีกห้าวินาทีครึ่งกูจะฟ้องเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นาฬิกาบ้านป้างเหรอมีห้าวินาทีครึ่งด้วยนะฮะ
กูใช้ระบบโอลิมปิกไงตอนวิ่งร้อยเมตรชายไงผู้เข้าเส้นชัย เก้าจุดสามศูนย์ วิ
โอ้ยเลอะเทอะนะมึงเนี่ย อุ้ย
พี่พี่วิ่งหนีอะไรกันคะเนี่ย
วิ่งหนีคุณน้ำแข็งนั่นแหละ
มีสัตว์ประหลาดตามน้ำแข็งมาเหรอคะ
เราอะน่ากลัวกับฉับประหลาดเยอะ
พี่ยม อย่าไปคุยกับเขาเยอะเดี๋ยวเขาประเมินงานเรา
พี่วอกคะเย็นนี้ไปกินข้าวด้วยกันไหมคะ
ไม่กินไม่ว่างทำงาน
พี่ยมคะไปกินข้าวด้วยกันไหมคะ
อย่ามาชวนคุยจะทำงาน
โหพี่สองคนจริงจังมากเกินไปปะเนี่ย
โอ้โหจริงจังมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย พี่โดนไล่ออกนะครับน้องเหอะเป็นคนประเมินงานภาษาอะไรมาชวนพนักงานคุยเนี่ยมันทำให้คนอื่นเขาคิดงานไม่ออกเข้าใจไหม
ขอโทษค่ะพี่
เฮ้ย คิดไม่ออกเลยเนี่ย
งั้นมาคุยเล่นกันก่อนไหมคะ
อืมดีเหมือนกันมาว้าย อย่ามาทำให้ฉับฉน
เออ พี่ต่อคะ
ครับ
เย็นนี้เราไปกินข้าวกันไหมคะ
เย็นนี้หลังเลิกงานได้สิจ๊ะ เอาร้านไหนว่ามาเลย
เอ้า
พี่ต่ออยากกินอะไรดีคะ
ก็แล้วแต่น้ำแข็งครับพี่ได้หมดอะ
อ้าวเป๊ะเลยไอ้ต่อมึงเอาเวลางานมาคุยเล่นกับน้องเขากูจับเวลาแล้วทั้งหมดยี่สิบสี่วินาทีกูจะฟ้องคุณเจษชี่เว้ย
เอาจะฟ้องก็ฟ้องเลยไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ยง มึงว่าเราสองคนจริงจังไปหรือเปล่าวะพี่ต่อไม่เห็นมันจริงจังเหมือนเราเลย
เออว่ะรู้ว่าเราสองคนต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ย ก็โดนไล่ออกนะครับคุณนิยม เข้าใจไหมสายกลางอะ ฮะ อะไรที่มันตึงไปเนี่ยมันก็ไม่ดี หรือจะให้มันหย่อนเกินก็ไม่ดีเหมือนกัน มันต้องกลางๆเว้ย
เออว่ะงั้นกูหย่อนหน่อยดีกว่า เดี๋ยวฉายกูขาด
โอ้ อย่าไปคุยกับมันเลยมันไม่เข้าใจหรอกมันบัวใต้ตมว่าแต่ ไปกินข้าวที่ไหนกันเหรอไปด้วยจี โอ๊ย
มึงจะไปเขี่ยน้องเขาทำไมเนี่ย
ขูดดูเผื่อเลขออก ไปด้วยนะ
เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะจ๊ะ
ค่ะ
ไปทำงาน
โอ้มึงคุยกับน้องกับคุยกับกูนี่เสียงคนละเสียงเลยนะ
ดูหน้าตัวเองก่อนสิ
ทำไมหล่อเหรอ
ต่อ
มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
จะไม่ยอมรับใช่ไหมดีกูจะแจ้งความ
อีกอฟนี่มึงจะแจ้งความจับกูจริงเหรอเนี่ย
เออ จะรับความจะรับความ